สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเปิดการขายมีดทั้งหมด เจ็ด เล่มนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เล่มที่ หนึ่ง ความยาวของใบมีด สิบ นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ชุบแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตร ตัวด้ามเป็นไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามแบบนี้นะคะ ลดพิเศษราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท ไม่เหมาะกับงานหนักมากๆนะคะ เล่มนี้ สงสารเขาเขาตัวเล็ก เล่มที่สอง เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหมือนกันค่ะ ความยาวของใบมีด สิบ นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกสวยงาม ไม่เหมาะกับงานหนักนะคะ เล่มนี้ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ เล่มที่สาม เล่มที่สาม ความยาวของใบมีด สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิลค่ะ ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกสวยงามแบบนี้ค่ะ ไม่เหมาะกับงานหนักนะคะ พกพาเดินป่า พกพาเดินป่าทำกับข้าวได้ค่ะ อันนี้ ซื้อไปฝากแฟนไว้ป้องกันตัวก็ได้ อันนี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า เล่มที่สี่ เล่มที่สี่ ความยาว สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิลค่ะ ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ เป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกสวยงามแบบนี้เลย แต่งสันหยักแบบนี้ค่ะ สวยมาก แต่งสันหยักแบบนี้ ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งจ้า เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่ห้า เล่มที่ห้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อย เหล็กบาเลื่อยสตีล ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิลค่ะ ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อย ชุบแข็งด้วยน้ำมันขึ้นไฟตามสูตรค่ะ ราคาเล่มละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งจ้า เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อค่ะ สวยๆเลยแบบนี้เลย ลงลายแบบนี้เลย ชุบแข็งด้วยน้ำมันขึ้นไฟตามสูตรค่ะ ความยาวของใบมีด สิบสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามทำจากไม้มงคล ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ เล่มนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งจ้า พิเศษสุดๆเลย เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งจ้า ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ เล่มที่เจ็ด เล่มที่เจ็ดก็เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อเหมือนกัน ความยาวของใบมีด สิบสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ สวยนะคะ อันนี้งานผิวไฟค่ะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกสวยงามราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งจ้า เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มค่ะ สนใจเล่มไหน แอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ